สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูธรรมชาติกันนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ ก็มาดูนะครับธรรมชาติในตอนเช้าวันนี้กันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ดูนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับโอ้หมอกหนามาก FC นะไม่เห็นแม้แต่ภูผาเลยนะครับผาทั้ง3ลูกก็ไม่เห็นนะครับ FC ครับ นี่นะครับผมจะพาชมก่อนนะว่าโอ้ทำไมมัน ไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับภูผานะครับ นี่ครับ FC ไม่เห็นเลยนะครับ FC แม้แต่ต้นไม้นะครับ แม้แต่ต้นไม้ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับนี่นะครับหมอกหนามาก หมอกหนามากเลย FC ครับ นี่นะครับหมอกหนามากเลยนะครับ FC ดูดิครับ FC นะ เดี๋ยว หมอกหนามากเลยนะครับ โอ้ดูดิครับ FC ครับ เนี่ยดูดิครับ โอ้ นี่นะครับ หมอกหนามากนะครับ FC ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ FC ขนาด ทุ่งนานะครับขนาดทุ่งนาเนี่ยยังมีหมอกปกคลุมเลยนะครับ ปกตินะครับทั้งภูผาเฮียภูผายนแล้วก็ภูหลวงนะครับ ก็จะไม่เห็น เขาเรียกว่าอะไรครับจะเห็นมีผายอดผานะครับ มาทั้งสามภูเลยนะครับยอดสามยอดภูเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะครับ FC นะ ไม่เห็นเลยนะครับ ทั้งภูทั้งสามภูนี้ไม่เห็นเลยนะครับ FC นะครับแล้วดูดิครับ FC นะหมอกหนามากหมอกหนามาก สวยมากเลยครับ FC นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับขอบคุณนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ดู นี่นะครับ FC อ๋อ ภูทั้ง3ลูกนะครับนะก็จะมี นี่นะครับมีเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นภูหลวง ตรงกลางนี่ภูผาเฮีย แล้วก็ตรงนี้เป็นภูผาแอกนะครับทั้ง3ลูกเลยนะครับตรงนี้จะเป็นภูผาแอก ภูผาแอกภูผาเฮียแล้วก็ภูหลวงนะครับนี่นะครับทั้ง3ลูกเลยนะครับแต่ตอนเนี้ย ภูทั้ง3ลูกนะครับไม่เห็นยอดภูเลยนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ นะ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ นะครับ เนี่ยไม่เห็น เลยนะครับ FC นะ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ แล้วนี่นะครับดูธรรมชาติตรงองค์ปู่นะครับ FC นะ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยงามมากมีหมอกเต็มเลยนะครับ FC นะครับนี่นะครับ นะครับ FC ครับ หมอกสวยงามมากนะครับ FC นะดูองค์ปู่นะครับ FC เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับเนี่ยนะครับ บรรยากาศหลังภูนะครับ บรรยากาศหลังองค์พ่อปู่นะครับนี่นะครับ บริเวณองค์พ่อปู่นะครับ ตรงข้างหลังนี่ตรงผมยืนอยู่ข้างหลังนะครับ FC นะครับ สวยงามมาก และฝั่งนี้นะครับที่เห็นนี่นะครับก็คือสะพาน เล็กนะครับสะพานย่อยนะครับที่ข้าม ไปตรง เถียงนานะครับแต่ ตอนเนี้ย มัน เจ้าของเขาไม่อนุญาตให้ไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ภูสวยมาก FC สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ FC ครับ แล้วก็ดูทุ่งหญ้าทุ่งข้าวนะครับทุ่งนานะครับ ก็สวย อีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ FC ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่แวะเวียนเข้ามานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ FC นี่นะครับ ก็มาต่อตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็มา ดูบรรยากาศหน้าองค์ปู่นะครับ มาบริเวณ ที่สักการะองค์ปู่กันนะครับ นี่นะครับก็เป็นตอนนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ ที่หน้าบริเวณลานองค์ปู่นะครับนี่นะครับ ก็จะมีนะครับ สิ่งเขาเรียกว่าสิ่งเครื่องสักการะนะครับ เครื่องสักการะบูชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ กระถางธูปนะครับ กระถางธูปนะครับ มีไว้สำหรับ ปักธูปนะครับนี่นะครับ มีไว้สำหรับปักธูปบูชา องค์ปู่นะครับ ปู่ปาริจิตเรานะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ มีป้าย นะครับ มีป้ายคาถาไว้ บูชาองค์ปู่นะครับแล้วก็มี องค์ปู่จำลองด้วยนะครับ เป็นปู่ยศสุวรรณนาคานะครับนี่นะครับ แล้วก็มีเครื่องสักการะต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธูปนะครับธูป นี่นะครับธูปก็มีนะครับ แล้วก็ บายสีนะครับ ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ FC นะครับ บายสีรวมถึง นี่ครับบายสีที่อยู่ใน ตะกร้า แบบนี้ด้วยนะครับบายสีนะครับ แล้วก็มีบายสีอันเล็กด้วยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ ที่วางเครื่อง สักการะต่างๆไหมเช่น ผลไม้ต่างๆ รวมถึงน้ำ ปานะนะครับ แล้วก็ ของเครื่องของบูชาต่างๆนะครับนี่นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็มีฆ้องนะครับ มีฆ้องนะครับ เวลาสักการะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ FC นะครับ ตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่นะครับ เครื่องสักการะต่างๆนะครับ มาที่ FC เห็นนะครับ แล้วก็ มีน้ำปานะนะครับนี่นะครับ ที่ เขาถวายองค์ปู่นะครับ หลังจาก นะครับนี่ก็มีน้ำปานะด้วยนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยนะครับ มีพวงมาลัยด้วยนะครับ FC นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูคลิป สักท่านละ3 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการ สร้างราย สร้างการมองเห็นนะครับ แล้วก็ ดูไลฟ์สดด้วยนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลีอาชามาดิพีชกาแฟกกอกนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนกันเข้ามานะครับ FC นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอนะครับ พระคาถาไว้ให้นะครับ FC นะครับ นี่นะครับแคปผมจะแคปหน้าจอไว้ให้นะครับ FC จะขยายหน้าจอไว้ให้นะครับ แล้วให้ FC ได้แคปหน้าจอไว้นะครับ นี่นะครับเป็นหน้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับตอนเช้าๆนะครับ FC ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ